ทุกคนคะ เราอะค่ะเราทุกคนน่ะต้องมีจิตปรารถนาก่อนวันนี้ถ้าคุณไม่มีจิตที่ปรารถนามากพอคุณจะไปไม่ถึงจุดเมื่อเช้านี้ครูไปฟังหนังสือเสียงเรื่องเกี่ยวกับเงินทุกคนเรื่องเกี่ยวกับ การแบบโอ้โหดีมากทุกคนเชื่อไหมถ้าแรงปรารถนาของเราไม่มากพอถ้าความเชื่อของเราไม่มากพอเราไปเป็นจุดนั้นไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณบอกว่าฉันไม่มีวันมีเงินเป็น10 ล้านได้หรอกสมมุตินะคะฉันไม่มีวันมีเงิน10 ล้านได้หรอกโอ้โหคนอย่างฉันน่ะเหรอ ทุกคนเชื่อไหม เซลล์ภายในเราอะค่ะหรือความต้องการของเราอะค่ะมันตัดสินเราไปเรียบร้อยแล้วค่ะว่าเรามีไม่ได้หรอก แล้วความเชื่อมันกลมกล่อมมาก ไอ้เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้มันกลมกล่อมมากกว่าเชื่อว่าเป็นไปได้เพราะความเป็นไปได้มันยังไม่เคยเกิดขึ้นทุกคนฟังให้ดีนะคะความเป็นไปได้มันไม่เคยเกิดขึ้นจิตมันจึงไม่เชื่อว่าเป็นไปได้แต่ความเป็นไปไม่ได้มันเกิดขึ้นในชีวิตเราตลอดเวลาเราจึงเชื่อว่าความเป็นไปไม่ได้นั่นแหละเกิดขึ้นกับเราอย่างคุ้นชินเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกว่า ฉันรวยไม่ได้หรอกเพราะว่าตระกูลฉันไม่มีใครรวยฉันเป็นนักธุรกิจไม่ได้หรอกเพราะว่าตระกูลฉันเป็นแม่ค้าทั้งหมดเลยฉันเป็นคนเป็นมหาเศรษฐีไม่ได้หรอกเพราะบ้านฉันนะอดจนตั้งแต่ปู่ย่าตายายทวดมายันถึงฉันเลยนี่คือสิ่งที่คุณนะคะปรารถนามันเพราะคุณไปเห็นมันแล้วคุณเชื่อว่าคุณเป็นคนคนนั้น ทุกคนคะครูฟังหนังสือถามบอสได้เลยเนาะฟังเมื่อเช้าเนี้ยคุณดีมากบอกเลยว่าดีมากๆคือแบบเพลินมากทุกคนแล้วครูชอบแล้วเป็นคนมีสมาธิในการฟังสิ่งพวกนี้ค่ะ แล้วครูเป็นคนคนนั้นเลยใช่ไหมบอสเมื่อเช้าที่เขาพูดมาน่ะครูเป็นคนคนนั้นเลยเป็นคนที่เขาพูดปรารถนาแรงกล้าไม่เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ถ้ามีคนรวยได้ครูต้องรวยได้ถ้ามีคนที่เขาทำได้ครูต้องทำได้ถ้ามีคนที่เขาอ่ะจากที่เคยแบบไม่มีอะไรเลยแล้วมาเป็นนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านครูทำได้คุณเชื่อไหมจิตครูเป็นแบบนั้นเลยเพราะครูอ่ะ ไม่เคยเชื่อว่าคนเราบนโลกใบนี้จะไม่เก่งไม่เชื่อเลย มนุษย์เราทุกคนเก่งมากเราอย่าบอกว่า เราอ่อนแอ คุณกำลังปรารถนาความอ่อนแอ คุณน่ะ เหมือนเวลาเราโฟกัสนะคะทุกคนถ้าเราสมมุติเนาะยกตัวอย่างเนาะถ้าในชีวิตเรามันมีปัญหามาก เราอ่ะจะไปโฟกัสแต่ปัญหาชีวิตอ่ะปัญหาปัญหาปัญหาแล้วปัญหาไม่เคยหมดไป เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเราปรารถนามัน ถึงแม้คุณจะบอกว่าฉันไม่ได้อยากได้มันแต่คุณไปคิดถึงมันอยู่นั่นแหละ เขาเรียกความปรารถนาค่ะ
โปรดขับไปตามถนน
เขาเรียกว่าความปรารถนาเหมือนกันครูไม่มองครูไม่มองปัญหาครูกลับเมื่อไหร่มีปัญหาทุกคนเราจะอยู่กับมันไม่นานเราจะข้ามผ่านปัญหาแล้วไปเห็นโอกาส นี่คือสิ่งที่ครูฝึกมาตลอดครูจะบอกนะครูไม่ได้เก่งกว่าพวกคุณเลยเพราะครูมาจากคนที่เป็นหนี้นะคะครูมาจากคนที่เป็นหนี้ครูมาจากคนที่ไม่มีเลย ครูมาจากคนที่ไปอธิษฐานจิตขอที่วัดเขาลังพัฒนาแล้วก็ไปหาครูบาอาจารย์ แล้วไปบอกท่านว่าหนูอยากมีชีวิตที่ดีค่ะหนูไม่อยากแบบ หนูไม่อยากเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นทุกคนคนที่จะมีชีวิตที่ดีจิตใจต้องดีก่อนท่านบอกว่าไปฝึกจิตให้ได้ก่อน ต่อให้คุณดิ้นรน หามาได้มากแค่ไหนถ้าใจไม่ดีเงินหาย ทุกคนฟังให้ดีนะ อันนี้ครูบาอาจารย์บอกมา คนที่ทำบุญแล้วเสียดายทำไปแล้วแล้วมานั่งนึกเสียดายโอ๊ยไม่น่าทำเลยอะทำไปตั้งเยอะหรือว่า คนที่มีจิตแบบ ไม่ได้มีจิตแบบจิตสดใสอะเป็นจิตที่แบบทำบุญไปแล้วขุ่นมัวหรือว่าคนที่มีจิตที่แบบว่า ขายของแล้วคิดจะเอาเปรียบแต่คนอื่นอะในสมองคิดแต่จะเอาเปรียบคนอื่นในสมองคิดแต่จะดั้มราคาในสมองคิดแต่จะแบบใส่ร้ายป้ายสีเขาในสมองทุกคนพวกนี้ยังไงจะถูกยึดคืน เราไม่ได้ยึดคืนจักรวาลยึดคืนค่ะเพราะจิตมันส่งออกไปเขาเรียกแรงปรารถนาของจิต จิตมีพลังมากทุกคนอย่าล้อเล่นกับจิตนี่แหละท่านก็เลยบอกว่า ครูต้องไปฝึกจิตเห็นไหมครูเป็นคนที่แบบสมาธิสูงมาก <laughs> ต้องไปฝึกจิตนะคะเมื่อจิตเบิกบานทำบุญแล้วจิตผ่องใสขอพรแล้วมีความเชื่อไม่กดดันไม่แบบว่าไม่เห็นจะได้เลย ไปขอเนี่ยมีแม่นางกวักแล้วไม่เห็นกวักเงินมาเลย ไปบูชาพระยันไม่เห็นได้อะไรเลย หรืออะไรอีกอ่ะ อุ๊ยเชื่อเรื่ององค์พญานาคท่านไม่เห็นเอาเงินมาให้เลย คือพวกเนี้ยความปรารถนาไม่แรงกล้าพอ ทุกคน วันนี้คนบนโลกใบนี้มีกี่ล้านคน เราต้องมีความปรารถนาเบอร์ไหนจิตเราต้องเป็นยังไง เราต้องฝึกนะคะ เราอยากรวยแต่เรากลับจิตขุ่นมัวอยากรวยนะทำทำทำนะทำจนรวยนั่นแหละแต่จิตน่ะไม่ดีไม่บริสุทธิ์จิตคอยแต่จะไปว่าร้ายกลั่นแกล้งเอาเปรียบผู้อื่นทำไมครูถึงเจริญรุ่งเรืองอันนี้ครูพูดแบบไม่อายเลย เพราะครูไม่เอาเปรียบคน